ด้วยค่ะย้อนกลับไปในปี2522กองทัพเวียดนามนำกำลังทหารจำนวน14กองพลหรือประมาณ2 0 0 0นายเข้ายึดประเทศลาวและกัมพูชาพร้อมประกาศจะเข้ายึดประเทศไทยด้วยการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยบอกเพียงแต่เป็นการปกครองแบบหลายผักการเมืองเท่านั้นแต่มันยังหมายถึงสิทธิเสรีภาพแต่ยังมีคนลาวหลายคนที่ยังบอกข่าใจถึงการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตย เพียงแต่คิดว่าการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยบ้านเมืองวุ่นวายบ้านเมืองบอสงบคำเหล่านี้มันเป็นคำถี่บ่มสอนและล่างสมองคนลาวมาดนดังที่คนลาวเห็นในประเทศไทยถี่การเมืองการปกครองเป็นประชาธิปไตยอาจจะเห็นว่ามีความวุ่นวายความบาสงบในเรื่องการเมืองการปกครองแต่ในที่สุดมันก่อแหลกมากับการแก่ไขและการพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนอกจากนั้นการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยก็เพื่อป้องกันบ่อให บุคคลใดหนึ่งหรือผักพวกใดหนึ่งมีอำนาจอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลาโดนเกินไปถ้าบุคคลใดหนึ่งหรือกลุ่มผักพวกใดหนึ่งมีอำนาจอยู่ในตำแหน่งโดนเกินไปอาจจะใส่อำนาจนั่นในทางทีพผิเสึ่งมันจะนำผลให้มาสู่ประเทศชาติและประชาชนอย่างนักหนาสาหัสอาจจะกลายเป็นพวกที่อยู่เหนือกฎหมายหรือที่พวกเขาเอื่นกันว่าเผด็จการการเปลี่ยนผู้นำถูกๆสี่ปีก็เพื่อบ่ให้บุคคลใดหนึ่ง หรือกลุ่มผักพวกใดหนึ่งมีอำนาจอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลาโดนเกินไปจึงให้มีการเลือกตั้งถูกๆ4ปีและการเลือกตั้งก็ต้องมาจากหลายผักการเมืองดังที่เป็นแบบนั้นแล้วการกกบโกยการคอร์รัปชันหรือการใส่อำนาจไปในทางท่พิดก็จะลดหน่อยถอยลงเนื่องจากว่านายกหรือประธานาธิบดีมีอำนาจบริหารเพียง4ปีเท่านั้นในส่วนระยะเวลา4ปีก็จำเป็นที่จะสร้างผลงานและเหตุตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ให้เป็นผลสำเร็จ การที่จะเอาเวลา4ปีนั่นไปกอบโกยหรือไปเหตุสิ่งอื่นถือว่าเป็นไปได้หน่อยหลายและอำนาจก่อเจะบกผูกขาดในบุคคลใดหนึ่งหรือกลุ่มพรรคพวกใดหนึ่งและอีกสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าคิดว่าประชาชนต้องเข้าใจก็คือว่าการเป็นผู้นำหรือประธานาธิบดีหรือนาย,ยกรัฐมนตรีสำหรับต่างประเทศแล้วถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเป็นตำแหน่งที่ประชาชนยอมหับให้การเขาหลบหนับถือ การที่ประสาชสนเลือกจึงหมายความว่าบุคคลนั้นมีความดีอยู่พอสมควรจึงเลือกให้มาดํารงตําแหน่งอันมีเกียรตินี้ส่วนประสาชสนเองที่เลือกมาก็มีความหวังว่าจะเห็นคนดีในการบริหารศาสตร์บ้านเมืองและหับใส้ประสาชสนอย่างแท้จริงส่งแตกต่างจากประเทศเท่าไรที่พวกผู้นําทั้งหลายกลายเป็นผู้ที่อยู่เนื้อหัวประสาชสนใสอํานาจและตําแหน่งในทางทิพิษ เนตัวเองมีอำนาจมีสิ่งที่เหนือกว่าก็สามารถกดขี่คมเหงปภาษาสนได้อย่างสบายเส่นแตกต่างจากประษาธิปไตยเป็นอย่างหลายที่ต้องหับใส่ระษาสนหับฟังเสียงของปราษาสนและจําเป็นที่จะต้องเข้าหาระษาสนเสียงของปราษาสนเป็นสิ่งที่สําคัญถ้าภาษาชนบ่เลือกก็่ได้เป็นฉะนั้นผู้ลงเลือกตั้งแต่ละคนจําเป็นที่จะต้องเข้าหาปราษาสนเพื่อให้ประษาสนเลือกตัวเองมาเป็นนายกหรือประธานาธิบดี เสียงปรสาษาชนจึงกลายเป็นเสียงที่มีค่าและเป็นเสียงที่สําคัญการมีหลายผักการเมืองเฮาก็าจะมีโอกาสในการเลือกคนดีมาบริหารประเทศชาติและหับใส่ระษาชนเส่งต่างจากระบอบคอมมิวนิสต์ที่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งผู้นาแต่ผู้นําคนนั้นก็มาจากผักเดียวหรือว่าผักพวกเดียวกันเองเป็นคนในผักเดียวกันเองที่เอิ้นกันว่าสหายคําว่าสหายหมายถึงผักพวกเดียวกันโบมีไผลื่นไผเป็นสหายเดียวกัน ต่างคนต่างมีอำนาจต่างคนต่างเหตุต่างคนต่างกระทำและอำนาจนั่นก็บ่สามารถหยียบเส้นกันได้สันั้นข้าพระเจ้าวังว่าพ่อแม่พี่น้องภาสาสลาวจะศึกษาในเรื่องนี้เพิ่มเติมขอขอบใจพ่อแม่พี่นอาาา้องภาษาสลาเบิดทุกท่านที่หาฟังขอขอบใจปฏิวัติมีความคิดบิโดมการไม่เป็นคอมมวนิสต์แล้วไม่มีสิทธิในการเลือกตั้ง ไม่มีสิทธิในการรัสมครเลือกตั้งข้อนี้แหละมันน่าคิดครับมันน่าคิดเหลือเกินเพราะฉะนั้นประเทศคอมมิวนิสต์ทั่วโลกจะเป็นจีนแดงรัสเซียลาวเขมรเวียดนามนี้จึงมีพรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์เท่านั้นพรรคอื่นไม่มีเพราะกฎหมายฉบับนี้มันบังคับไว้อย่างนี้ทีนี้การเลือกตั้งโดยพรรคการเมืองพรรคเดียวนั้นมันจะเป็นประชาธิปไตยก็ได้อย่างไรครับเลือกตั้งสามครั้งก็ต้องชนะสามครั้งเพราะมันมีพรรคการเมืองพรรคเดียว แต่เป็นไมก็โยมผู้หญิงนั่นแหละถ้าประกวดนางงามคนเดียวประกวดสามเดือนชนะสามเดือนได้กระจกแล้วก็ได้วีนะแล้วก็ได้แป้งเข้าห้องประกวดนางงามเนี่ยประกวดคนเดียวประกวดสามเดือนชนะสามเดือนพวกคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกันเขาเลือกตั้งสามปีชนะสามปีแน่นอนครับเพราะไม่พรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์พรรคอื่นไม่มียังมีอีกคณะหนึ่งเขาเรียกว่าคณะเตซิเดนหรือคณะพริปโปรหรือพัฒนาเรียกว่าคณะกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคไอตัวนี้แหละเป็นตัวจัดสําคัญ มันต้องการแต่งตั้งใครให้เป็นใหญ่เป็นโตมันต้องการถอดถอนใครอยู่ที่พวกนี้หมดและแนวความคิดของพวกนี้ถือว่าฉลาดจองใสใครต่อต้านไม่ได้เป็นเด็ดขาดที่ประเทศลาวคนประเทศนี้มีเจดคนที่ประเทศจีนมีประมาณสามพันเศษที่ประเทศรัสเซียมีประมาณสองร้อยกว่าคนแล้วพวกนี้มีการสืบพายญาตทางการเมืองแบบเดียวกันกับสืบพายาตทางวงพระมหากษัตริย์แบบเดียวกันครับ คนนี้ตายคนนี้ขึ้นคนนี้ตายคนนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นในโลกคอมมวนิสต์นั้นเมื่อผู้นําเขาจะตายเราจะรู้ไดยทันทีว่าต่อไปคนไหนจะขึ้นรู้ทันทีนะครับเพราะมีการสืบพายาทแบบพระมหากษัตริย์ที่ไม่มีผิดเลยในประเทศลาวคนเจ็ดคนนั้นคนที่หนึ่งคือนายไกยสอนพรนนมวิหารนายไกสอนพรมวิหารนี้พ่อชื่อว่าเงยนิดเดแม่ชื่อว่านางลกตัวไกสอนเองชื่อว่าเงยนกีเฉินท่านฟังดูกันแล้วกันมันเป็นลาวหรือเวียดนามไกสอนนั้น สังกัดอยู่ในพักเวียดมิน,นเป็นคณะกรรมาการชั้นสูงพอต่อมาในปีพศ2503ทางประเทศลาวได้ไปขอกําลังการช่วยเหลือจากกองทัพเวียดนามเข้ามาช่วยลบจตุพันธ์อุเป็นคนไปขอเขาเลยส่งนายไกสอนซึ่งเป็นสมาชิกของพักเวียดนามดอกฮับดงหอยก็มายความว่าพักเวียดมิน,นมาเป็นเลขาธิการพรรเพราะนั้นไกสอนก็เลยขี่คอมาตลอดทีนี้คนที่สองคือนายสมพรล่อวันชัย นายสมพลลรล่อวันชัยนี้พ่อเป็นเวียดนามแม่เป็นไทยดำคนที่สามคือน,คนคายพลคำไตณศรีพันดอนอันนี้พ่อเป็นเวียดนามแม่เป็นเวียดนามชื่อเขาเองชื่อว่าเหียนไพย,ยายาออกป่าพร้อมกันกับผมนะสมัยเป็นลาวอิสระด้วยกันเกิดอยู่บ้านเดียวกันด้วยแล้วคนที่สี่คือท้าวพูนศรีประเสริฐคนที่ห้าคือท้าวนุฮักภูมิสวรร์สองคนนี้เป็นยวนอพยนะพบูลนที่ประเสริฐนี้เป็นยวนอพยพมาอยู่จังหวัดทิศเกศ ส่วนหัวหักภูมิสวรรค์เป็นยวนพยพอยู่ที่ท่าบ่อหนองคายคนทีหกคือพญาภูมีวงวิจิตคนทีเจ็ดคือเจ้าสุภาุวงศงมีลาวสองคนเวียดนามห้าคนนี่แหละครับมันต้องการแต่งตั้งใครถอดถอนใครต้องการดึงใครขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ที่พวกเจ็ดคนนี้ทั้งนั้นคันว่เว้าจงหักักดีต่อผ้น,น,นั้นผลจงหักักดีต่อรัฐท,นทินันรัทินิแน่นการเมืองนักนี่น แต่ว่าลัทธิอันนั้นมันแน่นอีสังวะตัวอย่างลัทธิมาร์กเลนินหเห็นก็แมนแนวคิดของทานมาร์คทานเล่นนินคนสั่งต้องคุ้มยมอยู่โอโรปค,คุณนะศตวรศรีศิษย์กเก่าอยุโรัเจียจัตวรศรีเศร้าเฮาสัาง่งต้องคุ้มในยมสั่งอยู่บานเฮาคนเล้าต้องคมเล้าเป็นยังจะต้องเอาแนวทางการเมืองของผู้หลังมาเป็นพื้นฐานแห่งการสังการเมืองของเฮากานเฮาเฮียนนามูขดวันหลอกแบบว่าวัาลัทธิมาร์กเลนินเผอวดถือเป็นสิ่งแตกต่อมาได้ อันนี้แม่นยังหมายคือว่าเฮาสั่งสอนกันแม่นบ่ที่ว่าเฮ็ดให้เฮาลงไหลไปในสิ่งที่ว่าอยู่ใสๆพุ่นนะอันที่สามเฮาศึกษากันนี่เป็นเฮ็ดให้คนเฮานี่เป็นคนับแคบอคติเียดแค้นให้กันแต่ยามยังน่อยอยู่อนุบาลพ่นสอนกันว่าต้อง,ส,งอสั่งอันนั้น,น,น,นสั่งอันนี้บัดใหญ่ขึ้นมาเฮียนก็เคียดแค้นคนันต่อสู้นัน เบิงคนล่าเฮานี่ต่อไปนี่ก็สิมีติจอกําปั่นใส่กันติมันยามนั้นจริงสิพัฒนาบุคคลเน้นว่าต้องหามันนี่ต้องสอนนั้นสอนนีเออแต่น้อยเพิ่นมันสอนเขียดสังอันนั้นใหญ่มาต่อสู้นันอนี่มันบ่ได้นั่นคนเฮามันต้องเอื้อโปอาลีบ่เฮานี่ปรากฏว่าสอนกันคือว่าตัวเองเก่งักษณะ บมงคิดสตีอื่นพวกอื่นนี่ปฏิการมัมันว่ไรนั่นมันกว่างมันกว่างเออหัวเรียนะอันนี้เข้าซ้อนกันหบบครับแค่ขนุมีวคนเห็นต่างตัวเองและคือกันเป็นอะไรบุกว่าวาเพื่อนสหายแต่ว่าทางลังกันจัดไปอะไรบุหุอันนั้นมันกระโบเป็นบางเถ้อมูว่าวความต่างว่าท่านคนกว่าสัมพิษหูนึงเลยว่าโบถือบบกระมันบ่าไรไรนั่นน่ะ มันตรงใดคนหร่อขวาหมูวอาเขาใจวอมันก็มีอันดีอันนะคนทามันตรงมีร้า